ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz ครับ และนี่คืองาน China International Agriculture Machinery Exhibition 2024 นะครับ เป็นการจัดแสดงโชว์งานเกี่ยวกับเครื่องจักรและเทคโนโลยีทางการเกษตรของประเทศจีน งานในนี้มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวอย่าลืมติดตามชมในคลิปกันนะครับ ท่านใดสนใจแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับ อย่าลืมนะครับนิวฮอลแลนด์สายใต้นะครับ เหนื่อยมากกว่าจะวิ่งไปได้แต่ละบูธทุกคน เหนื่อยจริงๆ โอเค ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz ครับ ผมกลัวว่า 2 วันนี้ผมจะถ่ายไม่หมดทั้งงาน ซึ่งคิดว่าก็น่าจะไม่หมดแหละ วันนี้ผมอยู่ที่บูธของ Claas นะครับ เป็นแบรนด์รถแทรกเตอร์ชั้นนำจากประเทศเยอรมันนะฮะก็เขาเอารุ่นใหญ่ยักษ์มาโชว์ทั้งหมดนะครับ3คัน แต่แม่งทั้ง 3 คันนี้คือใหญ่มาก ใหญ่แล้วก็ เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดีมากๆสำหรับ Claas นะครับคันนี้เลยทุกคนผมยังไม่รู้ชื่อรุ่นของเขาเลยว่าคือรุ่นอะไรนะ แต่ว่า ดูสิ เนี่ยล้อ หน้ากับล้อหลังก็เท่ากันนะมันก็เป็นเหมือนกับ แต่บอกเขามันเป็น Super Four นั่นแหละ แต่เขาคือใหญ่มากอ่ะอ๋อนั่นไง เซอร์ไลออน เมื่อก่อนเซอร์ไลออน ที่ไทยไม่น่าจะมีแต่ผมเคยเห็นราคาในไทยขายอยู่ประมาณ10 กว่าล้านอ่ะ คันนี้นะ10 กว่าล้านแน่นอนเพราะว่ามันเป็นรถที่ไซส์ใหญ่มาก ใหญ่อ่ะใหญ่แบบ ใหญ่อ่ะบอกไม่ถูกอ่ะบอกไม่ถูกความใหญ่มันใหญ่จริงๆอยากให้ทุกคนมาเห็นตัวจริงเดี๋ยวเรามาดูตัวจริงของบูธ Claas กันดีกว่าเนี่ยคือ Claas แต่โอ้โห ผมต้องแหงนขึ้นอ่ะแหงนกล้องขึ้นอ่ะยกกล้องขึ้นสูงๆด้วยตอนเนี้ย คือเขาปิดห้องเครื่องดีมากอ่ะดูดิ เขาไม่ให้แบบว่า มีอะไรเข้าไปโดนห้องเครื่องอ่ะอย่างเงี้ย คือเขาปิดห้องเครื่องอ่ะด้วยเหล็กอ่ะอย่างดีมีตะแกรงระบายความร้อนตรงนี้ออกมาหน่อยนะครับส่วนช่วงนี้เป็นตะแกรงไงแต่ว่าตรงนั้นคือปิดไม่ให้มีอะไรไปโดนอ่ะง่ายๆ เนี่ยคือเด็กห่วงก็โหดแล้วอ่ะมีเนี่ย มี copper ไฮดรอลิกแค่2จุดใช่ไหมแต่ว่ามี ปรับ pressure ได้ ก็มีอะไรบ้างไม่รู้เยอะแยะเนี่ย กี่นิ้วอ่ะ900อ่ะก็คือ90เซนติเมตร จากซ้ายมาขวา โหดปะล่ะ โหดปะล่ะ ความสูงรถคันนี้น่าจะเกือบน่าจะ3 เมตรอ่ะ มี3 เมตรแหละ ดูพอดูก่อน เฟืองจักรวาล3ตัว เฮ้ยเฟืองจักรวาล5ตัว1 2 3 4 5
Okay.
เราจับโอ้ยได้แต่ก็เป็นบุญแล้วเนี่ยได้แต่แล้วบุญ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  <laughs> มี AdBlue นะนี่ถังเติมน้ำมันเชื้อเพลิงนี่คือถัง AdBlue มีถังดับเพลิงรถแม่งต้องมีควรมีถังดับเพลิงติดไว้นะทุกคน ควรมีจริงๆถังดับเพลิงนะ เรามาดูด้านหลังของตัวรถกันดีกว่า รถมันใหญ่มากถ่ายเป็นมุมกว้างไม่ได้เลยนะล้อหน้าเป็นเพลาแบบระบบเปิดนะทุกคนตรงนั้นนะ หลังคาหน้าเป็นเพลาระบบเปิดก็มีตัวล่างระบบ PTO นี่ แผ่นกลางใหญ่มากดูโซ่ข้างเขาก่อน ดูโซ่ข้างของ Claas ก่อน ผมไม่รู้ว่าคือสายอะไร อาจจะระบีหรอ หรือว่าเป็นไฮดรอลิก ที่ว่าฟีดออกมา เดี๋ยว ขอดูหน่อยดิ ชนเหล็กก่อนอ่ะผมไม่รู้มันเป็นยังไงนะ แต่โซ่ข้างมัน ใหญ่อ่ะ ดูดิ ฝรั่งคนนี้ยังถ่ายต่ออยู่ขอดูหน่อยก็ไม่ได้ อ่ะแถวนี้คือเหล็กถ่วงนะคนไอเนี้ยคือเหล็กถ่วงหลังแม่จะโว้ยแขนตั้งข้างแม่จะโว้ย แม่จะโว้ยทุกจุดอ่ะมีแผงควบคุม แม่จะโว้ยไฟท้ายโอ้ยงานออกแบบไม่ซ้ำใครไม่ก๊อปใครแน่นอนแบบนี้ แม่จะโว้ยอย่าท่อไอเสีย โอ้ สุดอ่ะ หอมุดดูใต้ท้องได้ไหมเนี่ย มันเป็นบุญตัวเองจริงได้มาดู ลืมเปิดไมค์แต่ผมเชื่อว่าได้ยินเสียงผมอยู่แล้วแหละเอามาดูกับ Dominator ของ Claas นะครับตัวเกี่ยวข้าวโพดก็ใหญ่นั่นแหละ1 2 3 4 5 6 7 แถว โอ้ ใหญ่แล้วมันดูแบบ แข็งแรงทนทานอ่ะมันดูแบบว่าไม่งองแงงอ่ะไม่กองแก๊งอ่ะ มันเป็นงาน world class อ่ะ world series world class อ่ะงานระดับโลกอ่ะ มัน world class จริงๆอ่ะสำหรับคันนี้ถ้าเป็นบุญกว่านี้คือได้ขึ้นไม่นั่งขับไม่เก่งเรื่องรถเกี่ยว บอกไม่ถูกแต่ฝรั่งแม่งแยงมือเข้าไปข้างในครับกูแยงไปด้วย เห็นนะเห็นนะเห็นอะไรข้างในไหมไม่เห็นหรอก ระบบเลี้ยวดิเฮ้ย เขาใช้แบรนด์นี้เหรอ เขาใช้แบรนด์นี้เหรอ GADT เนี่ยเหรอ เฮ้ยรถนี้ทำจีนเหรอ เฮ้ย จริงดิ คันนี้ made in China เหรอโอ้โหมัน world class จริงๆ QC เยอรมันแม่งโหดจริงเหรอ คืองานไม่กองแก๊งอ่ะถึงแม้แม่ง made in China นะทุกคนแต่ว่าดูดิ งานเชื่อมอะไรหลอกผมได้อ่ะหลอกผมได้ว่างานแม่ง ผมคิดว่าประกอบกับ เยอรมันด้วยซ้ำเนี่ยคำว่า500,000นี่คืออะไรอ่ะไม่รู้มาดูคันนี้จากัว เราคงเคยได้ยินกันดีแต่ว่ารอบนี้คือจากัวล้อแท็กรถตัดหญ้าเนเปียมาดูมุมกว้างๆหน่อยปึ๊บเห็นไหมข้างหน้าเป็นล้อแท็ก แต่ข้างหลังเป็นล้อยางธรรมดา หัวเกี่ยวมีทั้งหมด1 2 3 4หัวใหญ่นะครับ โหมันใหญ่แบบ ใหญ่แบบใหญ่ได้ใจอ่ะจากัวไม่น่าใช่ งาน Made in China นะ คือถ้า Made in China อีกเนี่ยผมยอมรับ QC มันเลยแล้วคือหญ้ามันจะรวมทั้งหมดเนี่ยก่อนรวมเป็นพวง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 พวงทั้งสามมันเลย แล้วลูดเข้าไปตรงนั้นน่ะเห็นไหมมันจะลูดเข้าไปตรงนั้นอ่ะ อันนี้ก็เป็น center มองว่าแต่ไม่เป็นไรหรอกมันมีระบบ guidance อยู่ มี auto guidance อยู่นำร่องว่าคุณเลี้ยวเข้าถูกช่วงถูกช่องอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยดู track เซอร่าแท็ก เคยเห็นในรูปอ่ะ ผมว่าเจอตัวจริงแล้วแม่งชอบอ่ะ เจอตัวจริงชอบมากโอ้มีตัวปรับนี่ด้วย คือเราสามารถ control ตัว พวกนี้หัวเกี่ยวเนี่ย จากตรงนี้ได้เลยนะทุกคนแต่ว่าต้องไปปลดคำสั่งจากข้างบนก่อน เพื่อทำการสั่งการนะครับ50 ปีอ๋อจากัว6960นะครับเครื่องใหญ่มาก Claas เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมชอบมากๆเลยทุกคนมันไม่ธรรมดา เนี่ยดูดิ ใหญ่ปะ ใหญ่มากอ่ะ เซเลออนเนี่ยโคตรใหญ่อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมาดูอันนี้กันต่อเดี๋ยวมาเดี๋ยวพาไปเนี่ยผมจะซื้อจากัวกลับบ้านในสักคันนะ เขา580 หยวน580 หยวนเท่ากับเท่าไหร่ อันนี้384 หยวน ไปเอาเซเลออนดีกว่าอุ้ย1,800ซื้อโอ้ยผมซื้อแล้วแหละโอเคแป๊บนึงทุกคนผมจะซื้อ How much?
1300.
1,300.
300, yes.
1,300 ไป minute 1,300 คูณ 4.72 6,000 โอ้ เอาเรื่องอยู่เชื่อ เดี๋ยวกลับมาซื้อ We come back คันนี้6,000 กว่าบาท ถามว่าผมจะซื้อไหมผมอาจจะซื้อนะดูก่อน แต่อยากซื้อ เห็นแล้วชอบชอบจริงๆโอเคทุกคนขอปิดคลิปเพียงเท่านี้สำหรับ EP ที่ 6 นะครับกับรถแทรกเตอร์ Claas ครับเดี๋ยวไปดูรถแทรกเตอร์แบรนด์ชั้นนำของโลกกันต่อนะครับว่ามีแบรนด์ไหนกันบ้างก็ติดตามชมในคลิปต่อไปได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเจ๊บอยเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปของผมแล้วกันนะครับ ทุกการเดินทางมีค่าใช้จ่ายครับยิ่งทุกคนดูเยอะยิ่งดีครับสปอนเซอร์ครับผมเยอะครับขอบคุณครับ